ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับตอนนี้เราก็อยู่ช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับ รถคันใหม่คันนี้เลยนะครับผมเป็นรถเกี่ยวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะว่าเป็นคันไหนนะครับผมนะครับ โอเคครับผมคันนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับ หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับผมนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ ของค่ายคูโบต้าและก็ของ ช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมนะฮะ คันนี้ก็เป็นอ่า แบบร่มนะครับผมนะส่วนตู้แอร์นี่ยังไม่มานะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆก่อนนะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะฮะ สติกเกอร์นะครับผมเป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับผมนะฮะ เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับผมนะนี่เลยประหยัดสุดๆนะครับผมนะฮะ ก็ช่วงล่างก็คล้ายๆอ่าของ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับผมนะฮะ คล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าตัวรถนี่จะ ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวอุ้มเนี่ยเพิ่ม บรรจุข้าวมาอีกสิบกิโลนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นทรงนี้นะฮะ ก็รูปลักษณ์นี่ก็จะเปลี่ยน ไปนะจะมีแบบส่วนเว้าตรงนี้นะฮะ เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะฮะ
Okay.
นี่ส่วนฝั่งนี้ก็กรอบฝั่งนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับผมช่วงล่างนี่ roller เจ็ดลูกนะครับผมนะฮะ support แรงได้ดีนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ความแตกต่างของตัวรถนี่เยอะเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ก็ เขาเรียกอะไรด้านบนนี่นะครับก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชม ภายในนะครับผมหรือว่าหน้าปัดนะครับผม อันนี้ก็จะมีตรงนี้เพิ่มมานะครับเป็นที่วางแก้วนะครับผมนะสามารถเสียบแก้วน้ำได้เลยนะครับผมนะฮะ แก้วเก็บความเย็นได้แบบสบายๆนะทุกคนนะ รายละเอียดก็พยายามเก็บเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับผมนะคันโยกต่างๆนะฮะ แล้วก็หน้าปัดนะครับผมนะฮะตามนี้เลยนะทุกคน โอเคนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผม หมด รถเกียร์แบบไทยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้เสียง เป็นเสียงเดิมติดมากับ หมดเก่านะฮะ <laughs> เสียงรถไม่เสียงรถเดิมไม่แบบนี้นะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ระบบไฟนะจ๊ะ <laughs> รายละเอียดตัวรถก็จะประมาณนี้นะออปชันต่างๆก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยนะครับผมนะก็มาลอง test ระบบดูนะฮะ ใครที่สนใจหมดนะฮะก็ติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยนะครับผม นี่จะทำลงของสิบเก้าด้วยนะฮะวันนี้ก็มาเล่นของยี่สิบสองก่อนนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรานะฮะ ย้ายรถแล้วก็ทำการทดลองเลยนะครับผม ตัวนี้อ่าสเปคของปากเกี่ยวนี่ขยายขึ้นอีกนะครับผมนะเฮ้ยติดอะไรวะ ตรงคอนะผมนะเพิ่มมาอีกประมาณ ห้าสิบเซนนะฮะที่เท่าที่จำได้นะ โอเคเดี๋ยวเราย้ายรถกันเลยนะ ติดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่าแปลกๆนะ ไม่ติดนะครับผม ขี่ครับผมสวยงามนะฮะในโอ้โหเหมาะกับคันนี้เลยนะ นี่ก็เป็นเทรลเลอร์นะครับผม เอส เจ็ดร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลที่สร้างจากรถจริงเหมือนกันนะครับผมนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราย้ายรถกันไปเลยนะครับผมนะฮะ อุ้ยบังบัง <laughs> อืมหามุมไม่ได้เลยทุกคน ยิ่งแมปแคบๆนี่ กล้องบังเลยนะ นี่เราไม่ได้ไปไกลนะครับผมนะอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะแต่เราก็ เอารถไปนะฮะทำเป็นคอนเทนต์ไปนะครับ <laughs> ภาพสวยครับสิบสอง ฟาร์มิ่งยี่สิบสองนะภาพสวยภาพสวยนะ โอ้ยบังอีกแล้ว กดบังทัศนภาพเลยนะทุกคน <laughs> แบบนี้แมปเป็นแมปเล็กๆนะทุกคนไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า มันมีความแบบ เหมือนบ้านเอ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยชนป้ายโอ้โห ผมขอจัดรถแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวต้องขับห่างๆถนนหน่อยฮะ บักเสาไฟนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นะฮะ เข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม จะติดต้นไม้หรือเปล่านะโอ้โหภาพนี่ ใช้ได้นะใช้ได้นะภาพ ไปครับรถลงเลยนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเราลองทดระบบ เกี่ยวกันเลยนะครับผม อ้าวเอฟเฟกต์นะไปไหนแล้ว เอฟเฟกต์ฟางไม่ออกนะทุกคน หรือว่ามันยังไม่ออก <laughs> สักครู่สักครู่เดี๋ยวดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะฮะ นี่คันนี้แปลกๆนะ เป็นที่ตัวมอดหรือเปล่านะฮะทุกคน <laughs> หรือว่าเป็นที่ เป็นที่อ่าตัวข้าวหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะ โอ้โหวันนี้ก็เพิ่งเข้ามา test เลยนะทุกคนนะฮะยังไม่ได้แบบ เล่นลอง test มาก่อนนะฮะอันนี้อัดคลิปเลยนะ เดี๋ยวค่อยแก้ไขนะครับผมนะฮะ เรามาดูแบบ รวมๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่โอ้โหสวยงามนะฮะเกี่ยวคล่องเลยนะ <laughs> วิ่งปลอเลยทุกคนนะ เร็วและแรงนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดู มุมมองคนขับเนี่ย นี่โอ้โห สมจริงครับสมจริง มุมนี้ได้เลยนะ เนี่ยคันโยกขยับด้วยนะ <laughs> แต่มันไม่เห็นมือคนจับเนี่ย ตัวนี้ตั้งอุ้มไว้น้อยนะครับผมนะฮะมันจะเต็มไวนะ ใกล้เต็มแล้วเนี่ยวิ่งรอบเดียวเอง <laughs> วิ่งรอบเดียวนะฮะเต็มซะแล้ว ต้องไปหารถมา ใส่ข้าวเลยนะครับ ต้องไปปรับโค้ดให้มันเยอะกว่านี้นิดนึงนะฮะเวลาเกี่ยวเล่นเกมนี่ ไม่ต้องเน้นสมจริงมากนะทุกคน มันจะเต็มไวนะฮะ <laughs> คลิปนี้ก็ มาเทสให้ดูสักหนึ่งอุ้มแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปแก้ระบบ เอฟเฟกต์นะฮะผมไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวต้องแก้ความจุใหม่นะทุกคนเพราะว่ามันเต็มเร็วเกินเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะครับผม นี่ครับใช้สิบล้อเลยนะฮะ กูแม็กเทเลอร์ครับลูกรักนะครับผมคันนี้ ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยนะครับผม ออกงานกันหน่อยนะแต่สนิมมันขึ้นนะฮะ มาดูว่ามันจะเทได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันสูงนะฮะ ต้องลองต้องลอง ทีนี้ไม่ได้เอาหกล้อมานะครับหกล้อต่ำๆนะฮะ <laughs> ที่จริงมันต้องยกได้นะฮะ หมายถึงยกให้มันสูงนะเดี๋ยวผมมาดูก่อน คิดว่าน่าจะได้นะ นี่ตั้งเป็นระบบออโต้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม <laughs> แหมเกือบไม่รอดนะฮะ ตั้งความจุไปน้อยไปหน่อยนะทุกคนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับที่นี้เราก็มารีวิวให้ชมสักหนึ่งคลิปก่อนแล้วกันนะหนึ่งอุ้มนะฮะทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะใครที่ชื่นชอบนะมอดแบบไทยนะครับผม บายน้าป๊อป สามดี นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ